เหนื่อยไหมกับการใช้รถไถเดินตามด้วยวิธีการทำงานแบบเดิมๆ จะเปลี่ยนไปใช้เครื่องจักรใหญ่ก็ต้องลงทุนมากขึ้น แถมทำให้นาหล่มกว่าเดิม ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปถ้าคุณได้ลองใช้ รถไถเดินตามตราช้าง NC Plus X Special ที่มีความคล่องตัวและเครื่องยนต์ดีเซล KUBOTA แซด ที แรงม้าเต็มกำลัง พร้อมอุปกรณ์พิเศษที่จะช่วยเปลี่ยนความลำบากให้กลายเป็นการทำงานได้อย่างสบายเหลือเชื่อ แถมทำงานได้ไวและประหยัดเงินอีกด้วย ลองพิสูจน์ผลลัพธ์กับวิดีโอสาธิต เตรียมดินอย่างไรให้ไม่เหนื่อยและได้ผลผลิตที่ดีกว่า จากภูมิปัญญาเกษตรกรไทยด้วยการใช้รถไถเดินตามตราช้าง ขั้นตอนที่หนึ่ง ไถพลิกดิน ใช้เครื่องยนต์ดีเซล KUBOTA แซด ที สูบน้ำเข้าแปลงนาทิ้งไว้ขั้นต่ำ สาม คืน แต่ไม่เกิน เจ็ด คืน เพื่อให้ดินอ่อนตัวลง หมักเศษฟางให้เปื่อยยุ่ยพร้อมเป็นปุ๋ย เพื่อเตรียมพร้อมปรับหน้าดินให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด และใช้แทรกเตอร์คูโบต้าไถเปิดหน้าดินเพียงหนึ่งรอบ เพื่อพลิกดินด้านล่างที่มีความสมบูรณ์กว่าขึ้นมาเพาะปลูก สำหรับแปลงนาที่มีลักษณะดินหล่ม ให้ใช้แทรกเตอร์ปั้นเตรียมดินน้อยครั้งที่สุด เนื่องจากมีน้ำหนักกดทับหน้าดินมาก จึงทำให้ดินหล่มกว่าเดิม หน้าดินไม่สม่ำเสมอ จะทำให้รถเกี่ยวนวดข้าวทำงานได้ยากเมื่อถึงฤดูการเก็บเกี่ยว ดังนั้นในขั้นตอนที่สอง ปั่นดินให้ละเอียด เกษตรกรไทยจึงนิยมใช้รถไถเดินตามตราช้าง NC Plus X Special ร่วมกับเครื่องยนต์ดีเซล KUBOTA แซด ที เพื่อเตรียมดินแทนการใช้แทรกเตอร์ ด้วยน้ำหนักตัวรถที่เบากว่า ไม่กดทับหน้าดินจนหล่ม และปั่นดินละเอียดด้วยอุปกรณ์พิเศษ คลุก ลูกเหล็กมีใบพัด ทำหน้าที่เหมือนโรตารี่ ช่วยสับเศษฟางข้าวให้ขาด ปั่นดินละเอียด พร้อมเก้าอี้นั่งขับสบาย ไม่ต้องเดินตามให้เหนื่อย ลืมความเหนื่อยล้าจากการเดินตามและปัญหานาหล่มไปได้เลย จะเห็นได้ว่าการใช้ขลุกสามารถทำงานได้รวดเร็วคล่องตัวกว่า แต่ก็ถือเป็นภาระงานที่หนักมากสำหรับรถไถเดินตามเช่นกัน ดังนั้นจึงจำเป็นต้องใช้เครื่องยนต์ดีเซลคูโบต้ารุ่น แซด ที ขนาด สิบสี่ถึงสิบห้าจุดห้า แรงม้า ที่มีแรงม้าเต็มกำลัง เพื่อเสริมการทำงานร่วมกับรถไถเดินตามตราช้าง NC Plus X Special ที่มีล้อเหล็กขนาดใหญ่พิเศษ พร้อมใบล้อขนาด ห้า นิ้ว จะทำให้รถจิกดินและสับเศษฟางได้ดีกว่าเดิม คล่องตัวเหมาะกับนาหล่มที่สุด ขั้นตอนที่สาม เกลี่ยดินให้เสมอ ด้วยกล่องลูบเทือกติดกับรถไถเดินตามตราช้าง NC Plus X Special และเครื่องยนต์ดีเซล KUBOTA แซด ที ค่อยๆเกลี่ยหน้าดินที่ปั่นจนละเอียดแล้วให้เรียบเสมอกัน กวาดดินที่เป็นเนินมาถมบริเวณที่ลุ่มหล่ม ซึ่งถือเป็นการแก้ปัญหาดินหล่มไปในตัวนั่นเอง เมื่อหน้าดินได้ระดับเสมอกัน จะทำให้ระดับน้ำในนาเท่ากันด้วย ต้นข้าวจะโตเสมอกันและสามารถควบคุมการเกิดวัชพืชได้ดี สุดท้ายจะทำให้เก็บเกี่ยวผลผลิตได้ง่ายขึ้นด้วยรถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้า ได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วย หลังจากเกลี่ยดินเสมอ จนได้ที่แล้ว พักดินทิ้งไว้หนึ่งคืนให้ดินเซ็ตตัว สังเกตตะกอนดินนอนนิ่งจนเห็นว่าน้ำแยกตัวจากชั้นดินแล้ว จึงเริ่มขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนที่สี่ ลูบให้เรียบด้วยแผ่นกระดาน ใช้งานติดกับรถไถเดินตามตราช้าง NC Plus X Special และเครื่องยนต์ดีเซล KUBOTA แซด ที ก่อนลูบหน้าดินให้สังเกตปริมาณน้ำที่เหลืออยู่ ถ้ายังมีน้ำมากให้ปล่อยน้ำออกก่อน จากนั้นค่อยๆใช้กระดานลูบผิวดินให้เรียบที่สุด เมื่อหว่านเมล็ดพันธุ์จะกระจายได้อย่างทั่วถึงและงอกสม่ำเสมอ เมล็ดไม่กระจุก และแย่งธาตุอาหารกันจนทำให้ได้ผลผลิตน้อย ขั้นตอนสุดท้ายชักร่อง หลังจากใช้กระดานลูบจนเรียบแล้ว ต้องกรีดร่องเพื่อระบายน้ำส่วนเกินให้ซึมออกได้ง่ายขึ้น หากมีน้ำขังจนดินชุ่มเกินไป จะทำให้เมล็ดพันธุ์เน่าและงอกได้ไม่เต็มที่ ทำให้สิ้นเปลืองเมล็ดพันธุ์และเสียโอกาสได้ผลผลิต แต่ถ้าชักร่องให้น้ำระบายจนดินมีความชุ่มชื้นที่เหมาะสม จะช่วยทำให้เมล็ดพันธุ์เกาะดินได้ดี ไม่ลอยหรือแช่น้ำงอกได้สมบูรณ์ ต้นข้าวเจริญเติบโตเสมอกัน ทำให้ผลผลิตได้เต็มที่สร้างรายได้เพิ่มขึ้นนั่นเอง นอกจากนี้เครื่องยนต์ดีเซล KUBOTA แซด ที ยังมาพร้อมไฟหน้า แอล อี ดี ให้ความสว่างชัด ทำงานได้แม้เวลากลางคืน ทำให้มีชั่วโมงการทำงานมากขึ้น สร้างรายได้ได้มากขึ้น คุ้มค่าต่อการรับจ้าง แต่คุ้มค่าขนาดไหน ลองไปฟังจากผู้ใช้จริง
คือถ้าเกิดเราใช้แบบนี้ใช่ไหมครับ ก็คือว่าวันหนึ่งเราใช้ได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ไร่ครับต่อวัน ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้เงี้ยเราเดินตามอย่างสมัยก่อนใช่ไหมครับ ก็คือว่าโหแค่ไร่สองไร่ก็เหนื่อยแล้วพี่ อันนี้คือรถไถเดินตามตาช้างเนี่ยครับ มันจะเบากว่าแทรกเตอร์นะครับ ก็คือว่ามันจะลุยหล่มได้ ดีกว่าก็คือว่าตัวรถมันไม่หนักไม่หนักเหมือนรถแทรกเตอร์ครับที่ ทำงาน หนึ่งร้อยถึงสองร้อยไร่เนี่ยที่ใช้เครื่องยนต์ แซด ที หนึ่งห้าห้าเนี่ยเพราะว่าหนึ่งเครื่องมันทำงานได้เต็มกำลังกว่าถ้าเครื่องทั่วไปเนี่ยมันทำงานได้แค่ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงมันก็ร้อนกำลังมันก็ตกใช่ไหมครับแล้วก็ทำงานได้ช้าลงถ้าเปรียบเทียบกับเครื่องยนต์ แซด ที หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเนี่ยครับคือกำลังมันไม่ตกเราทำงานได้ต่อเนื่องเราทำงานได้ทั้งวันเลยครับโดยที่ไม่ต้องหยุดพักเลยก็ได้
หากใช้สินค้าที่คุณภาพไม่เหมาะกับภาระงานหนัก อาจทำให้เกิดปัญหาเครื่องยนต์โหลดจนความร้อนขึ้นสูง จะทำให้สูญเสียเวลาในการสร้างรายได้ ดังนั้นควรเลือกใช้อุปกรณ์เสริมต่างๆร่วมกับรถไถเดินตามตราช้าง NC Plus X Special และเครื่องยนต์ดีเซล KUBOTA แซด ที สิบสี่ถึงสิบห้าจุดห้า แรงม้าเท่านั้น เพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนอกจากใช้งานเตรียมดินต่อเนื่องตั้งแต่เช้าถึงเย็นแล้ว เกษตรกรไทยยังเอาไปใช้สูบน้ำเข้านากันข้ามคืนเลยทีเดียว แถมยังเปลี่ยนเป็นล้อยางเพื่อใช้เดินทางขนส่งผลผลิตหนักๆ หรือบรรทุกของขายช่วงว่างจากการทำนาได้สบายหายห่วง แรงคล่องตัวทำงานได้ต่อเนื่องเต็มประสิทธิภาพ จ่ายน้อยกว่าคุ้มค่าคุ้มราคา ครบจบในคันเดียวทุกการใช้งาน ต้องรถไถเดินตามตราช้าง NC Plus X Special คู่กับเครื่องยนต์ดีเซล KUBOTA แซด ที เท่านั้น